ต้นหางนกยูงไทยไม่ใช่ต้นไม้ของไทย เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นต้นไม้ของประเทศไหน ประเทศอเมริกานั่นแหละค่ะ มาจากเขตร้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของต้นหางนกยูงกันเลยนะคะ หางนกยูงไทยค่ะ นี่ค่ะ คือดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ จะออกมาเป็นพวงสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไมมันเรียกว่าต้นหางนกยูงนี่นะคะ มันก็เหมือน เอ่อนกหางนกยูงอะค่ะ นี่คือปีกนะคะสองข้าง หางอยู่ข้างหลังค่ะ อันนี้หัวมันนะคะ แล้วจะ บางต้นก็จะมีหนามไม่มีหนามนะคะ แล้วก็พุ่มสวย แล้วใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณทางค่าของต้นหางนกยูงค่ะ สรรพคุณที่หนึ่งของต้นหางนกยูงเอาเม็ดฝักเขียวเอาไปตำทำเป็นยานะคะ แก้พยาธิได้ด้วยค่ะสรรพคุณที่สองของต้นหางนกยูงไทยค่ะ ก็เป็น เอารากมันเอามาทำยาต้มกิน แก้วัณโรคได้ด้วยนะคะ แล้วยังบำรุงเลือดของเราได้ด้วยค่ะสรรพคุณที่สามก็เป็นใบของมันเลยนะคะ ใบเอาไปตากแห้ง จุดไฟทำเป็นยาไล่แมลงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากได้เมล็ดของต้นหางนกยูงไทย ก็ทักมาใน inbox น้องได้เลยนะคะ อยู่ข้างบนนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งค่ะ อยู่ข้างบนนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ